สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการคุยสบายสไตล์ครูเจมส์ในหัวข้อเรื่องของเรียนดนตรีดีอย่างไรนะครับ เราจะ บอกถึงผลประโยชน์นะครับ ที่เวลาเรียนดนตรีแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีการนำไปสัมภาษณ์ นักดนตรี ของทางโรงเรียนแต่ละโรงเรียน นะครับว่า ในความเห็นของนักดนตรีแต่ละคนนั้นที่ได้เรียนดนตรีแล้ว รู้สึกอย่างไรและมีมีความคิดเห็นอย่างไร รวมถึงบุคคลที่ไม่ได้เรียนดนตรีด้วยนะครับ มีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับดนตรีครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับชมนะครับ สิ่งที่น่าจะ ได้ประโยชน์จากการเรียนดนตรีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ ช่วงนี้รายการคุยสบายสไตล์ครูเจมส์นะครับ ก็จะมาสัมภาษณ์ นักดนตรีไทยของโรงเรียนเราซึ่ง จะได้ทราบถึงประสบการณ์นะครับ ว่าเรียนดนตรีไทย ดีอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ เด็กชายภูรินัทจีนแช่มครับเออเรียนดนตรีดีอย่างไรครับ ในในความคิดของเรา
ก็ สามารถเพิ่มความรู้ให้ได้ครับ เช่น เสียงมีกี่เสียง เสียงไพเราะไหม แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น งานต่างๆที่เกี่ยวกับ ดนตรีไทยครับ ซึ่งสามารถทำให้เราได้ตังค์ได้
อ๋อ ก็คือสรุปแล้วคือได้รับความรู้เกี่ยวกับด้านดนตรีแถมเมื่อเรียนแล้วยังนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้
ใช่ครับ
มีรายได้เสริมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออแล้ว ดนตรีไทย การเรียนดนตรีในยุคออนไลน์ เอ่อภูรินัทคิดว่ามีปัญหาอะไรไหมในความรู้สึกของเราใน จากที่ต้องเรียนตัวต่อตัวในห้องเนี่ยครับ
ก็ ไม่มีนะครับ
เอ่อที่ไม่มีปัญหานี่ก็เพราะว่าเรียนเรียนอย่างไรบ้างครับ เราได้รับการถ่ายทอดเรียนอย่างไรในดนตรีไทยในวิชาดนตรี
ก็สามารถรู้ได้ว่าเขาสอนยังไงครับ
เออก็คือเรียนโดยทางใดอะครับ
ก็ทางซูม
อ๋อเรียนเรียนออนไลน์นั่นเองอาจจะทาง Zoom หรือ Meet Google Meeting เออ Google Meet อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถือว่าสรุปแล้วก็คือ เรียนดนตรีในยุค โควิดนี้ ไม่เป็นปัญหาสำหรับภูรินัทใช่ไหมครับ เพราะว่าเรียนออนไลน์
ใช่ครับ
อ๋อครับวันนี้ก็ ขอสัมภาษณ์เด็กชายภูรินัททีมแชมป์เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ต่อไปก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ เด็กชายธนพัฒน์วัฒมณีนะครับ ว่าจะมีความเห็นเกี่ยวกับดนตรีอย่างไร ไม่ทราบว่าธนพัฒน์ศึกษาดนตรีอยู่โรงเรียนอะไรครับ
เออโรงเรียนวัดหนองของตรุครับ
โรงเรียนวัดหนองผังสุเอออยู่อำเภออะไรครับ
ท่าม่วงครับ
อยู่อำเภอท่าม่วงครับ ก็จะขอถามเลยนะครับว่า ดนตรีดีอย่างไรครับ
เออดนตรีช่วยฝึกสมาธิแล้วก็ทำจิตให้นิ่งครับ
ช่วยฝึกสมาธิทำจิตให้นิ่งเมื่อหมายถึงว่าถ้าเกิดเรียนแล้วก็จะทำให้ มีสมาธิเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ขอประโยชน์อีกนิดนึงครับ
เออช่วยเสริมรายได้ช่วงโควิดด้วยครับ
อ๋อเสริมรายได้ช่วงโควิดแล้ว ดนตรีนี่มีการพัฒนาทักษะ รับสมองของเราเป็นประโยชน์อะไรตรงไหนบ้างไหมครับ ในการรับสมอง
เออ
ทำให้ความคิดอะไรก็ว่าไป
มีช่วยให้คิดแบบ จิตใจต้องอยู่กับระนาดนะครับตอนซ้อมดนตรี
อ๋อก็เหมือนกับที่ว่าทำให้มีความจำที่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้ว ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนดนตรีแล้วล่ะครับ
ได้ช่วยได้หารายได้ช่วง ได้หารายได้ช่วงโควิดครับ
อ๋อช่วงโควิดก็ยังมีรายได้ด้วยนำ รายได้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอ่านะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของธนพัฒน์วัฒมณีครับ ครับสำหรับในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะมาสัมภาษณ์เด็กชายชลันทรน้ำแก้วครับ สวัสดีครับเด็กชายชลันทรครับ วันนี้ก็รายการคุยสบายสไตล์ครูเจมส์นะครับ ก็จะมาสอบถามเด็กชายชลันทรเกี่ยวกับ หัวข้อ เรียนดนตรีดีอย่างไร อยากจะถามเด็กชายชลันทรในความคิดครับเรียนดนตรีดีอย่างไรครับ
เอาสำหรับตัวผมกันนะครับ การเรียนดนตรีเนี่ย เวลาผมได้ตีดนตรีน่ะ เวลาผมไปเล่นเกมมาหัวร้อนหรือโดนเพื่อนแกล้งทำให้ผมหัวร้อนอะไรเงี้ยครับ เวลาผมเล่นดนตรีผมก็สามารถ ระงับการหัวร้อนของผมได้ แล้วส่วน เกี่ยวกับเพื่อส่งเสริมดนตรีอะครับ ผมก็จะแบบว่า เรียนเรียนแล้วเราก็สามารถไปบอกคนอื่นได้ ถือว่าเป็นการสืบสานดนตรีไทยต่อไปครับ
อ๋อชลันทร บอกว่าเมื่อเรียนแล้วให้จะลดการหัวร้อนก็คือ การหงุดหงิด จะคือหมายความว่าหายหงุดหงิดได้ง่ายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อตรงกับคอนเซปต์เลยที่ว่าเรียนดนตรีแล้วสมาธิจะดีขึ้น นะครับ ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยอ่ะทีนี้ ในเรื่องของการเล่นดนตรีนี่ชลันทรเล่นเครื่องดนตรีอุปกรณ์ชิ้นไหนครับ
ผมเล่นระนาดทุ้มครับ
อ๋อเล่นระนาดทุ้มแล้วอย่างอื่นเล่นเป็นไหมครับ
เป็นครับ
อ๋อครับอันนี้ก็เป็นนักดนตรีของโรงเรียนเรานะครับเอ่อ ทีนี้ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิดอ่ะ การเรียนดนตรีของชลันทรเนี่ยมันก็จะ ประสบปัญหาหรือไม่หรือว่าคิดว่า ไม่มีผลอะไรครับ
ประสบปัญหาบ้างครับเพราะบางครั้งเราจะไม่สามารถซ้อมได้เพราะอาจจะติดโควิดอะไรแบบนี้ครับมันเสี่ยงแล้วก็เลยอาจจะมีการโทรบ้าง แล้วก็แบบดูดูศึกษาทาง Google บ้างครับ
อ๋อโทรนี่ก็คือโทรเรียนกับครูผู้สอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว แล้วระหว่างเรียนออนไลน์นี่นอกจากโทรกันแล้วเนี่ย ในระหว่างโทรนี่มันจะมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าเราคิดว่ามันประโยชน์มันได้พอๆกับที่ เรียนจริง
ไม่ใช่ครับเพราะเราบางครั้งเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับเราอาจจะไม่ได้แบบทดลองจริงเราก็ได้แค่ฟังมาครับ แล้ว ปัญหามันก็จะมีเรื่องเน็ตด้วยครับ
ๆอ๋อนะครับก็คือไม่มีเครื่องดนตรีจริงๆแต่ว่าใช้ประสบประสบการณ์ในการอาศัยที่ว่าตีได้แล้วก็ฟังเอาแล้วก็ ก็ทำท่าตามอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับบางครั้งอะ
อ๋อแล้วบางครั้งก็ทำท่าทำมือตามอ่าอันนี้อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของเด็กชายชลันทรครับ และในลำดับต่อไปนะครับรายการคุยสบายสไตล์ครูเจมส์ก็จะมาสัมภาษณ์เด็กชายธนพลคล้ายมงคลครับ ครับแต่วันนี้จะคุยกับธนพลในเรื่องของ ดนตรีดีอย่างไรครับ
ก็สามารถหารายได้ได้ แล้วก็ไปสอนน้องๆเล่นดนตรีได้ครับ
อืมถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีมากเลยสามารถเอาเมื่อเราเล่นเป็นแล้วก็ไปไปฝึก
ใช่ครับ
ไปฝึกให้แม่นแล้วก็ออกงานใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าทีนี้ ประโยชน์ในด้านของเชิง พัฒนาตนเองนี่คือมีอะไรบ้างครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ แล้วก็ใช้ได้หลายๆอย่างครับ
อืมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยแล้ว เอ่อคำถามสุดท้ายครับก็คือในในยุคโควิดอย่างเงี้ยจากที่เราเคยเรียนอยู่กับเรียนดนตรีต่อตัวต่อตัวเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเราต้องมาไม่ได้เรียนอย่างเงี้ยเรา มีวิธีแก้ไขหรือ เราจะเรียนยังไงเป็นปัญหายังไงกับเราบ้างไหมครับ
ไม่เข้าใจครับ แล้วก็เรียนทาง YouTube ครับ
อ๋อมันจะความเข้าใจจะน้อยลงแต่การแก้ปัญหาก็คือเรียนทาง
ใช่ครับ
YouTube นั่นเอง
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นได้บ้าง
ใช่ครับ
ครับก็ก็ถือว่าเป็นการแก้ขัดไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของธนพลครับ สวัสดีครับต่อไปก็สัมภาษณ์เด็กหญิงดวงหทัยพิมโพนะครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง สวัสดีครับ อ่ะครับวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ในเรื่องดนตรีดีอย่างไร ก็เด็กหญิงดวงหทัย จะให้คำตอบว่าดนตรีดีอย่างไรครับ
ก็ ทำให้เด็กร่าเริงสดใส มองโลกในแง่ดี อ่อนน้อมค่ะ
ครับก็ก็เป็นอย่างที่โบราณว่าไว้ก็คือเรียนดนตรีแล้วคือจะเป็นผู้ที่มีสมาธิมีจิตใจอ่อนโยนนะครับ และทีนี้ เอ่อ ดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วต้องเรียน ในห้อง คราวนี้พอในยุคโควิดอย่างเงี้ยเราจะเรียนอย่างไร เรามีวิธีการเรียนอย่างไรที่เราจะรู้เรื่องเกี่ยวกับดนตรีได้บ้างนะครับ
ก็สามารถเรียนได้ทางออนไลน์เลยค่ะ
อ๋อเรียนทางออนไลน์เรียนเรียนออนไลน์ด้วยทางไหนครับมันมีหลายทางมาก
ทาง โทรก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ทาง YouTube ก็ได้ค่ะ
อ่าศึกษาโดยวิดีโอวิดีโอคอลแล้วก็ YouTube ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอ่าคำถามสุดท้ายครับก็คือ ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เรามีความคิดเห็นยังไงในการเรียน ที่ว่าจะเรียน กับที่คืออยากให้โรงเรียนเปิดเรียนปกติหรือว่าเรียนอย่างเงี้ยก็สะดวกดีแล้วความคิดเห็นของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็อยากให้โรงเรียนเปิดนะคะ
อ๋ออยากให้เรียนเปิดเพราะว่าจะได้เรียนเรียนที่ห้องมากกว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของเด็กหญิงดวงอาทัยครับสวัสดีครับ ครับสำหรับคนต่อไปนะครับก็จะมาสัมภาษณ์เด็กชายธาราเทพปิ่นแก้วนะครับซึ่งเป็นนักดนตรีของโรงเรียนเราเช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับธาราเทพครับก็ จะขอสัมภาษณ์นะครับว่า ดนตรีดีอย่างไรครับ
ก็ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
อ๋อเรียนดนตรีแล้วจะมีความคิดสร้างสรรค์คือ แล้วมีเวลาว่างเป็นประโยชน์ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ด้วยใช่ไหมครับแล้วความคิดสร้างสรรค์นี่สร้างสรรค์อย่างไรครับ
ก็แบบพวกตีไปตีเพลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อตีเพลงแล้วก็สามารถแต่งเพลงได้แต่งทำนองเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อแล้ว มีข้อดีอีกไหมครับสำหรับดนตรีที่เป็นข้ออื่น
ก็เออ
ๆนะครับ
สามารถทำให้ความจำดี
อ๋อทำให้ฝึกความจำด้วยเอานำไปใช้กับวิชาอื่นได้หรือไม่ครับ
ได้ครับ
อ๋อนำความจำไปใช้อ่านำความจำในการจำโน้ตไปใช้จำคำศัพท์อื่นๆใช่ไหมครับอ่าแล้ว ในยุคโควิดอย่างเงี้ย ธารเทพมีปัญหาอะไรกับการเรียนดนตรีบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแสดงว่าการเรียนดนตรีนั้นเราเรียนได้ด้วยวิธีใดครับเนื่องจากทราบมาว่าดนตรีไม่สามารถที่จะไปเรียนที่โรงเรียนได้นะครับ
เราก็ เรียนด้วยในมือถือครับไอ้ Google Meet ครับ
อ๋อเรียนเรียนด้วยออนไลน์นั่นเองนะครับก็แล้วออนไลน์นี่เราเรียนแล้วมีประสบปัญหาตรงไหนไหมครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรระหว่างเรียนจริงๆกับเรียนในออนไลน์ครับ
เรียนจริงๆก็สามารถเรียนไปได้เลยครับแต่ว่าถ้าเรียนออนไลน์มันอาจจะติดปัญหาเรื่องเน็ตนิดหน่อย
อ๋อก็จะมีเรื่องสัญญาณแต่ก็ ไม่น่าเป็นอุปสรรคใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าครับนี่ก็คือความคิดของธารเทพครับ สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นการสัมภาษณ์เด็กหญิงฟ้าใส นะครับ ก็ อ่าทีนี้วันนี้รายการคุยสไตล์สบายครูเจมส์จะขอสัมภาษณ์ในเรื่องในหัวข้อของดนตรีดีอย่างไรเอ่อเด็กหญิงฟ้าใสนี่อยู่เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ชั้นมสามทับหนึ่งค่ะ
มสามทับหนึ่งโรงเรียนครับ
โรงเรียนท่าเรือพิทยาคมค่ะ
อ่าโรงเรียนท่าเรือพิทยาคมอ่าทีนี้ ดนตรีดีอย่างไรในทัศนคติ ทัศนคติของฟ้าใสครับ หนัก
ข้อหนึ่งนะคะ ช่วยทำให้เวลาว่างเป็นประโยชน์ค่ะ ข้อสองสามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ ข้อสามสามารถทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นค่ะ
ๆอืมนับว่าเป็นความคิดที่มีประโยชน์มากถือถือทำให้ดนตรีดูมีประโยชน์ในสายตาของคนอื่นๆเลยนะครับอ่ะทีนี้ในเมื่อในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของ ยุคโควิดที่ไม่สามารถไปเรียนได้ ทีนี้เราเรียนรู้ด้วยวิธีอย่างไรบ้างครับ
การเรียนออนไลน์ค่ะ
อ๋อการเรียนออนไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของการช่วยเรียนโดยที่ไม่ต้องเจอตัว ทีนี้ในความ ออนไลน์นี่เรียนวิธีเดียวเลยเหรอครับ หรือหลายวิธีมีวิธีใดบ้างพอบอกได้ไหมครับ
ก็ถ้าสมมติไม่เรียนออนไลน์นะคะ ก็จะหาพวกกะละมังตีเองค่ะ
อ๋ออย่างเช่นเราเราเรียนกลองยาวอยู่ใช่ไหมครับได้ข่าวอ่าเรียนกลองยาวก็หากะละมังมาตี
ใช่ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการแก้ไขที่ดีมากครับ เพราะว่าเวลาไปเปิดเรียนจริงๆก็จะได้ตีกลองยาวของจริงกันนะครับ อันนี้ก็คือความเห็นของ เด็กหญิงฟ้าใสครับ สวัสดีครับ นะครับสำหรับคนต่อไปครับก็คือเด็กหญิงจิตตาวันสุขโตครับ
ไม่รู้
ครับเด็กหญิงจิตตาวันสุขโตได้เป็นนักดนตรีของโรงเรียนไหมครับ
ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อไม่ได้เป็นนะครับ ก็คือแต่ว่าก็ก็เรียนในวิชาชั่วโมงเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันทีนี้วันนี้จะสัมภาษณ์ในหัวข้อดนตรีดีอย่างไร อยากจะให้จิตตาวันช่วย บอกให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับ
ดนตรีก็ ดีในเรื่องด้านสนุกสนานทำให้นักเรียนมีความรู้มากกว่าเดิม แล้วก็ ช่วยให้รักษาวัฒนธรรม
อ๋อ
มากขึ้น
ก็คือสนุกสนานแล้วก็ยังรักษาวัฒนธรรมไว้ด้วยเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะครับแล้วทีนี้ การเรียนดนตรีในห้องเมื่อตอนตอนนี้มันเป็นช่วงยุคโควิดนะครับทีนี้พอเรียนมาได้เรียนในห้องแล้ว เรามีวิธีการเรียนอย่างไรบ้างครับ
ก็
เราเรียนรู้ยังไงจากกับดนตรีในช่วงยุคโควิดนะครับ
ก็เปิด YouTube ดูด้วยแล้วก็ ฟังครูใน YouTube ด้วย
เปิด YouTube เพื่อที่จะศึกษา YouTube ที่คุณครูมอบให้นะครับทีนี้
ใช่ค่ะ
เอ่อ หลังจากนี้ไป คิดว่า เราอยากจะ ให้โรงเรียนเปิดเรียนปกติไหมหรือว่า เรียนแบบนี้ก็ก็ดีครับ หรือว่าไง
อยากให้เปิดค่ะนักเรียนจะได้แบบว่า ได้ฟังครูแล้วก็ได้ทดลองเองด้วย
อ๋ออยากจะให้เปิดเพื่อที่จะไปเรียนตัวต่อตัวกับครูมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของจิตตาวันครับ นะครับและลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์เด็กชายยศกรครับ สวัสดีครับเด็กชายยศกร
สวัสดีครับ
นะครับ วันนี้ เด็กชายยศกรอยู่ชั้นเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
มหนึ่งทับสองครับ
ครับโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนท่าเรือพิทยาคมครับ
อืมอ่านะครับเอ่อวันนี้จะสัมภาษณ์ยศกรในหัวข้อดนตรีดีอย่างไรในสัในทัศนคติของยศกรครับ
ช่วยในการจำแล้วก็ เอ่อ
ทำให้มีอะไรได้บ้างครับ
ทำให้มีสมาธิครับความสมาธิ
อ๋อช่วยในการจำจำก็คือจำตัวโน้ตอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ช่วยฝึกสมาธิด้วยเพราะการการจำก็เป็นบ่อเกิดแห่งการ ก็ต้องมาจากสมาธิอะเนาะอ่าครับแล้วทีนี้ การเรียนดนตรีเนี่ย ในยุคโควิดเนี่ยคือเราไม่ได้เรียน เราได้เรียนกับคุณครูจริงๆต่อตัวต่อตัวไหมครับ
ไม่เคยครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ก็คือเรียนเรียนทางไหนได้บ้างที่เราที่เราได้ความรู้มาเนี่ยครับ
ทาง
เรียนเรียนยังไงกับครูเขาเพราะว่าเรามาเจอตัวครูไม่ได้ครับ
คอครับ
อ๋อคอนี่ก็คือวิดีโอคอลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วนอกจากวิดีโอคอลมีมีทางไหนไหมครับที่คุณครูเขาสอนโดยที่ไม่ต้องเจอตัว ให้ศึกษาทางไหนบ้าง
ศึกษาทางหนังสือครับ
อ๋อคือทางโรงเรียนให้หนังสือไปด้วยอย่างเงี้ยสมมติอ่าได้ได้หนังศึกษาทางหนังสือก็อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับอ๋อนี่ก็คือความเห็นของยศกรนะครับสวัสดีครับ นะครับในลำดับต่อไปเราก็จะมาสัมภาษณ์เด็กหญิงกันบ้างนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เด็กหญิงปารวีบำรุงไทยครับเอ่อ
สวัสดีค่ะ
นะครับก็จะสัมภาษณ์ในหัวข้อเรียนดนตรีดีอย่างไรครับ
ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ เวลาว่างของเรานะคะ จะได้ไม่ต้องเล่นเกมค่ะ เอาเวลาที่เล่นเกมไปเล่นดนตรี
อ๋อก็คือแสดงว่าเมื่อเรียนดนตรีแล้ว ก็คือจะทำให้ เอาเวลาว่างตรงนั้น ไม่เสียไม่เสียละไม่เสียประโยชน์ไป
ใช่
นะแล้วก็ ดนตรีให้อะไรอีกบ้างครับลองพูดอีกสักนิดหนึ่ง
ดนตรี คือเวลาเรียนดนตรีอะค่ะ ถ้าเรามีพื้นฐานดนตรีเราจะได้ประสบการณ์มากกว่าคนอื่น
สรุปแล้วคือได้ประประสบการณ์มากกว่าคนอื่นก็คือมีความสามารถพิเศษนั่นเองนะครับแล้วก็คำถามสุดท้ายครับก็คือ ดนตรีในยุคโควิดเนี่ย จริงๆแล้วการเรียนดนตรีเนี่ยคือต้องเรียนที่ห้องห้องเรียนเลยนะครับแล้วทีนี้เราไม่ได้เรียนที่ห้องอ่ะเรามีวิธีการเรียนอย่างไรบ้างครับ
เปิด YouTube ควบคู่กับครูสอนค่ะ
อ๋อใช้ศึกษาทางอาจารย์ยูนั่นเองนะครับ YouTube นะครับแล้วก็ควบคู่กับที่ครูให้งานครูสอนไปด้วย ก็ถือว่า ไม่มีเป็นอุปสรรคมากไหมครับอย่างเงี้ย
ไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าบางทีไม่เข้าใจก็ต้องถาม
อ๋อไม่เอ่อไม่มีปัญหามากแต่ถ้าก็ไม่เข้าใจก็ต้องถามส่วนตัวก็คือเป็นความคิดที่ดีมากเลยครับวันนี้ก็มีขอสัมภาษณ์เด็กหญิงปราวีแค่นี้ครับสวัสดีครับ ครับก็ได้สัมภาษณ์ บรรดา นักเรียนที่เรียนดนตรีทั้งที่เป็นนักดนตรีแล้วก็ไม่ได้เป็นนักดนตรีของโรงเรียนไปแล้วนะครับ ก็ความคิดเห็นก็จะคล้ายๆกันนะครับ สุดท้ายนี้เราจะไปดูไปชมนะครับ ภาพกิจกรรมการเรียนการสอนสู่การแสดงจริงกันครับ ไปกันเลยครับ
ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ตั้งใจวันทา ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ตั้งใจวันทา น้อมเคารพ บูชา พระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพ บูชา พระศาสดาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศ